เพิ่นได้จักลูกแล้วแม่
ลูกสามละค่ะ
สามลูก
สาม
ลูกก้อนนั่นก็สมโตหรือสมเทียม
ลูกก้อนกับสมเทียเอาสมโต สมโตว่า
แสดงว่าสมสมพอพันธุ์มาตลอดเนาะ
ค่ะ
อืมบัดนี้ก็สมบ่ติดเลยบัดนี้นะ
ตอนนี้ก็สมปติด
เอานี่แหละ ปกติผสมพอพันธุ์มันบ่น่าจะมีปัญหานะคือหมายความว่า อัตราการผสมติดนี่สูงกับผสมพอพันธุ์นี่เป็นหยังจังว่าสูงเพราะว่าปริมาณน้ำเชื้อมันเยอะ นะครับแล้วก็ธรรมชาติของสัตว์เนี่ยมันจะ รู้เองว่าช่วงเวลาใดเพาะผสมมันจะ มันจะเข้าใจธรรมชาติของสัตว์เองครับ นี่แหละคือ คือข้อดีของการผสมจริงนี่พอพันธุ์นี่ครับ ข้อเดียวคืออัตราการผสมติดสูง นี่แหละเพราะว่าธรรมชาติของสัตว์เนาะแล้วก็สองปริมาณน้ำเชื้อมันเยอะนี่แหละนี่คือข้อดี แต่นอกจากนั้นข้อเสียทั้งเบิดเลย ข้อเสียหมายความว่า
พ่อเอือด
เฮ็ดให้ติดเชื้อระบบสืบพันธุ์นี่แหละข้ออันดับแรกเลย การผสมพอพันธุ์นี่ครับ ปัญหาข้อแรกคือ คือติดเชื้อทางระบบสืบพันธุ์บ่ว่าจะเป็น ที่มีเชื้อนะครับที่บางโตนี่ เชื้อบางโตนี่จะสามารถติดต่อสู่คนได้
โอ้อันตรายเลย
ครับ เนี่ยมันก็เฮ็ดให้ปัญหา เกิดเพราะว่าหยังเพิ่น
หลายตัวเนาะ
เพราะว่าเพิ่นผสมบ่รู้ว่าเพิ่นไปสมหม่องใดไปไปแทงหม่องใดหม่องใดจุๆมาก็แพร่กระจายเชื้อมาเรื่อยครับ นี่แหละคือปัญหาอันดับแรกเลยปัญหาข้อแรกเลยคือ ติดเชื้อระบบสืบพันธุ์ครับบ่ว่าจะเป็น แท้งติดต่อบ่ครับ แต่แท้งติดต่อนี่สำคัญที่สุดคือถ้าตัวใดเป็นก็คือคัดทิ้งเลยล่ะครับ เป็นหยังจังแท้งติดต่อถ้าตัวใดเป็นแท้งติดต่อเด้อพอเด้อเดี๋ยวเอาให้ฟัง ถ้าสัตว์ตัวใดติดเชื้อระบบสืบพันธุ์เป็นแท้งติดต่อนี่ คือช่วงปลายของการตั้งท้องนี่ ห้าหกเดือนเจ็ดเดือนในช่วงนี้จะเฮ็ดให้แท้งออกมาเลยนี่แหละคือลักษณะ ลักษณะของโรคแท้งติดต่อ ครับ
แบบห้องแม่หลอดนะอีหลอด
ตัวใด
แม่นแม่น
ถ้าตัวถ้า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 พ่อพันธุ์ตัวใดติดก็เฮ็ดให้ เป็นมันครับอัณฑะบวมซุมนี่แหละครับลักษณะแบบนี้ครับคือคือปัญหาของโรคแท้งติดต่อ และสามารถที่จะติดต่อสู่คนได้
โอ้
โรคชนิดนี้อันตรายครับ
ตัวนี้
นี่แหละคือ คือข้อเสียครับของโรคแท้งติดต่อเนี่ยครับ ติดเชื้ออย่างอื่นอีกครับคือกรณีติดเชื้อยูเรียพลาสมา ครับติดติดเชื้อทางระบบสืบพันธุ์เนี่ยจากพ่อพันธุ์นำพาตัวอื่นตัวใดตัวใดพาตัวใดติดเชื้อกับพากระจายไปทั่วนะครับนี่แหละคือปัญหาปัญหาของ การผสมจริงนั่นแหละแม่ นี่แหละให้เข้าใจเด้อครับเด้อข้อดีข้อเดียวคือ อัตราการผสมติดสูงครับแต่วันนี้พอมันมันติดเชื้อแล้วมันก็เฮ็ดให้ผสมติดบ่บ่ติดแล้วบัดนี้พ่อพันธุ์เนี่ยครับบัดนี้เพราะว่า อ่ามันติดเชื้อระบบสืบพันธุ์แล้วนี่มันเฮ็ดให้ปัญหาเกิดขึ้นได้บัดนี้เพราะว่าสาเหตุคือ เฮ็ดให้ผสมติดยากแล้วบัดนี้ครับนี่แหละคือปัญหา ครับแต่ขอขาขาเพิ่นบ่มีเชื้อบ่มีติดโรคติดหยังนี่ก็ผสมติด ถึงเวลาก็ผสมติดง่ายเทื่อเดียวนั่นแหละครับ แต่ส่วนมากแต่เดียวนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนี่ครับตามพื้นที่ของเฮาตามที่ได้เจอนี่ ก็คือส่วนมากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮานิยมผสมพ่อพันธุ์หลายกว่าบ่รู้เพิ่นเพิ่นกระจายเชื้อไปทั่วครับแต่เดี๋ยวนี้ตามที่เจอนะครับคือในพื้นที่นี่ ผสมบ่ค่อยอยากติดพ่อพันธุ์นะครับ <laughs> นี่แหละกสันนิษฐานเลยว่ากสันนิษฐานเลยว่าน่าจะติดเชื้อทางระบบสืบพันธุ์ ครับฉะนั้นเราก็ต้อง วิธีการดูแลรักษาเพิ่นก็ได้
เอาหาเบิ่งซะก่อนมันบ่ได้ก็ขาย
อ่ะ โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรให้เข้าใจครับ ขอเน้นย้ำครับผสมเทียมปลอดภัยที่สุด ครับปลอดภัยที่สุดเลยผสมเทียมนี่ครับ หลีกเลี่ยงการติดเชื้อทางระบบสืบพันธุ์ ครับ อัตราผสมติดเนี่ยก็สูงถ้าหนึ่งเฮาเข้าใจธรรมชาติและครับ ระยะเวลาในการผสมนี่แหละสำคัญที่สุดเลยครับ ก็แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเฮาเข้าใจธรรมชาติกับใจเวลาของสัตว์ได้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮา จะต้องจับสัตว์ให้ได้ครับนี่แหละคือหัวใจหลักๆเลย อ้าวโอเค
จ้ะ
โอเคโอเค